สวัสดีครับผมมาเลิกงานแล้วแม่เก๋เตรียมไว้ให้ นี่นะครับ กะเพราเนื้อหน่อไม้ ไข่ดาว by แม่เก๋นะครับผมหรือกะเพราถาด by แม่เก๋นะครับผมนี่โอ้โหเต็มเต็มปะลุยเลย จัดแบบนี้เลยแตงกวากินแบบโอ้โหดูดิ อุ้ยพริกแดงๆอ่ะ แซ่บปะล่ะ แซ่บหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูแต่กะเพราล้วนๆกัน นี่ อืม เผ็ดเผ็ด ไม่ใส่น้ำตาลนี่เนี่ยคืออาหารที่แจ็ค กะเพราแจ็คไม่ใส่น้ำตาล แตงกวาทั้งลูก อือหือ ขอเบี้ยงหน่อย ดูอะไรให้ดู กะเพราครึ่งถาดอ่ะ <laughs> พิเศษจริงๆ โอ้โห ไข่ดาววัตนีด้วย ดูเอา คำใหญ่ๆไข่ดาวด้วยเนื้อด้วยเอาคำใหญ่ๆเอา อืม กะเพราเยอะกว่าข้าว เผ็ดไม่เผ็ด อืม กะเพราเยอะกว่าข้าวครับดูหน่อไม้เน้นเน้น เน้นหน่อไม้ อร่อยมากๆ โอ้ คำใหญ่ๆเอาลุย อือหือ ขอบคุณครับผม